Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติแฟนเพจโดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้เผยแพร่บทความที่ระบุว่าทุกวันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักกับไวรัสโคโรนาแต่ทราบไหมว่าแท้ที่จริงแล้วที่มาของชื่อนั้นมาจากชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์ เมื่อมองไวรัสผ่านกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน พบว่ามีลักษณะคล้ายกับบรรยากาศชั้นโคโรนาซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศนอกสุดของดวงอาทิตย์มีลักษณะปุ่มที่ยื่นออกมาของไวรัส ซึ่งถือว่าเป็นโปรตีนที่กระจุกตัวอยู่บนผิวไวรัส ทำหน้าที่เป็นตัวกำหนดการตอบสนองของโฮสต์ โดยในภาษาลาตินแปลว่ามงกุฎหรือรัศมี โดยชั้นโคโรนาถือว่าเป็นชั้นบรรยากาศชั้นนอกสุดของดวงอาทิตย์ ประกอบด้วยอนุภาคพลังงานสูงที่แผ่ออกมาจากดวงอาทิตย์ มีความสว่างเพียง1ในล้านส่วนของชั้นโฟโตสเฟียร์ ซึ่งเป็นชั้นที่ดวงอาทิตย์เปล่งแสงสว่างออกมาอย่างไรก็ตามชั่วขณะหนึ่งระหว่างเกิดสุริยุปราคาเต็มดวง ชั้นโฟโตสเฟียร์ของดวงอาทิตย์จะถูกบดบัง ทำให้เราสามารถสังเกตเห็นชั้นโคโรนาสว่างไสวออกมาโดยรอบ เงาสุริยุปราคาได้ด้วยตาเปล่า ดุจดังมีมงกุฎอยู่รอบๆ อันเป็นที่มาของชื่อโคโรนา โดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นทางซ้ายมือเป็นลักษณะของภาพตัดขวางของไวรัสโคโรนาผ่านกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน พบว่ามีโปรตีนกระจุกตัวเป็นแฉกอยู่บนผิวของไวรัส มีลักษณะคล้ายกับบรรยากาศชั้นนอกสุดของดวงอาทิตย์ ที่ชื่อว่าชั้นโคโรนาส่วนภาพทางขวามือเป็นภาพถ่ายปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงที่สหรัฐอเมริกาเมื่อปีพ.ศ. 2560 แสดงให้เห็นชั้นโคโรนาของดวงอาทิตย์